คนเลยตัวเดียวเหรอ
บ่
ไปห้ากิน
ลาบเลือดดีนี่
โอ้ สุดยอดอีพ่อไอ้แม่เอ้ย
ผมแน่ ก้อยดึกพี่น้องก้อยดึก
อืม
ไฟเยอะเลยเลือด
มาพี่น้อง
ตัวเลือดเลย
มาเบิ่งก้อยดึกนี่
แม่อีก
อืมอืม
ลองหน่วย
เอ้ย
เบิ่งเรื่องชิมมาดูพี่น้องนี่โอ้น่ะ
นั่นนั่นนั่น
ก็
ผัดโอ้ย
อืม แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
โอ้
แซ่บก้อยดึก
ก้อยดึกมันนี่เบิ่งเอา
อืม มาเด้อมาเด้อ
ก็
โอ้เอ็ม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 
โอ้
อร่อยอร่อย ได้ปะ
ห้าสิบโลปั๊บ
ใส่บีอีก
ได้อยู่สิบ
บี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 
รอดนะ
สิบนี่เขา
บีกับบีพกอย่างดีเบิ่งแน่
อืมพี่น้องนี่บีนี่
จะไม่ได้นะ
เออบีพก
เพราะว่าเข้านึ่งเต็ม
จำไม่สิบห้าโลก็โคตร
เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยกินดึกนี่
เข้าเรา
ก้อยดึกมันนี่ก้อยดึก
บ่ได้ดึกปานใดอยู่บ่ทันฮอดทุ่มอยู่บ่ฮอดทุ่มอยู่บ่นี่
แซ่บๆเลยมันนี่
ทุ่มแล้ว
อาจารย์หาเรื่องมา
เออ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 บ่กินบ่กิน ตับบ่กินตับ
ทำไมนะลูกลูกมันจะกินมันดีมัน
คือนี่คือ
มา
ชื่อจะหาชื่อจะให้ขวดจะดิ
แม่มันมีปลาโท
ฮะ คั่วบ่
เออดูใจ
เออ
อ่ะ อ่ะพ่อ
อันนี้พ่อบักินเดี๋ยวของคอยบัดนี้
ไปคั่วเลย มา
อันนี้ของพ่อบักิน
อ่ะไปคั่วเลยกิน
พ่อกินพ่อบ่ทำเฮา
เนี่ย ในการเลย
กินบ่หมดนะ
คิดว่าคน
เอาบ่
เลือกเลือกเลือก เลือกเลือกพ่อ
เออพอพอพอ
เออหาเดียว เดียว
จะประเด็น
ใส่ไปเด็กก่อนใส่ไปเด็กก่อน
เดี๋ยวจบ
โอ้
เบิ่งพี่น้อง
พอแล้วพอแล้ว
นวล
เบิ่งพี่น้องชิมดูชิมดู
ใช่บ่น้ำบัดนี้ใช่บ่
ลองชิมดู
ชื่อแบบนั้น
อืม เป็นไงเนี่ย
ยิ้มยิ้มแน่ยิ้มแน่ยิ้มแน่
เจอแอม กว่ากว่าพงนี่ดี
นี่ นี่
นั่งมาด้วยนะวะ
สวด
สวดพี่น้อง
เออ
อื
เบิ่ง
ม
ใช่
ตาเถอะ
ใช่ก็ใช่
ยิกหูก็บ่ออก ยิกหูก็บ่ออกเบิ่งตาเถอะ
ก้อย ก้อยจะใส่กันนี่ก้อย โน่
กับจุบี
พริกบ่พอบ่พริกผงบ่พอ
อืม
บีบีเด้อ
บีไหนบ่
บีบ่
เนี่ยได้กัน
จบไปแล้วนะ
อื้อ
อ้าว
นวล ปัดโต
พูดแต่ถ้าเอาก้อย
ว้า
เหนียวตุ้ยเลยบีก็ได้
ไอ้ก้อยแต่ถ้าเอาโคชูน้ำลุง
คักพี่น้อง
ลูกที่เราพูดอ่ะ
มา
พี่น้องพี่น้อง
เชฟ
แม่เนี่ยไอ้ปัดก้อยชูผี
การการการเหมาะเด้อลูกยี่เนี่ย
นั่งละ
มันนั่นเลยไปกินดี
เหมาะหัวหน้าไม่ได้พูดลองอ่ะ
ลองนะเหมาะเลย
ลองเลยลงหนักอยู่หน่อยนะครับ
นี่อยู่ตลาดลานจะว่าโจ๊กพีก
อ่า
เอา
ยกไอ้ยังดูกันเลย
โจ๊กข้าวขวด
ก็จะจบเรื่อยเลยเรื่องกันละหัน
คือได้เกี่ยวค่ะ
พี่น้องพี่น้อง
คือเราแทบ
เดี๋ยวเลยบัดนี้
กินเราจากเป๊กนึงเลยพี่น้องเลย
จุดจวดเลยบัดนี้
โอ้ย มาพี่น้องมามามา
มันน่าจะตี
ได้การแล้วได้การแล้วได้ที่แล้วบัดนี้
พี่น้องเอ้ย มันก็สุดยอดมองนี่แหละ
โอ้ยเหนียวกันเหนียว
คนเท่านั้น
ก้อยเหนียวติ้วเลยวะ
โอ้ย
เราเพื่อลุงกับชายได้เด็กหน่อยนั่ง
น่ากินนี่นี่เนาะ เอ้ยอาซีมึงเนาะแซ่บแซ่บ
นี่กินข้าวแล้วบ่
เป็นไง เป็นจังเลยนี่เป็นคือนวดเอาเยาะอยู่
ไก่เจียว
อืมไปเลย
อ่ะครับ
กระดอ
บ่แซ่บบ่หัวเบย
ลุยเอาไปจงพิงไปเรื่อย
แม่
เจ็บแล้วยิบไปยิบมา
ว่าบ่แซ่บมันเพียวยิบอยู่เรื่อย
ขนาดบ่แซ่บเลยนี่
มันแซ่บที่จำไหน
อันนี้ไว้เชิญรับจุกมันป้าแต่พูดแค่นี้จังมันเออซุกกับตั้ม
ดึงหูก็บ่ออกบัดนี้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมา เบิ่ง
ฮะ
อืม
ไปเอ้ย
อืม
มาเหนียวกันเหนียวบัดนี้
ไอ้เป้าไอ้พ่อมันมา
ปั่นเขาใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อ
มองเดือดต้องให้มา
อย่าให้ได้ปั่นเขาน้อยๆปั่นเขาใหญ่
เลือกมาให้
อืม
ๆมาบาดนี้
อยากกินแม่ลูกปัดโคจุกอยู่ปัดเอามาเออ เขากินซะก่อนเขาจังลงย่า มันไม่ได้อันจุกปัดโคสะก้อน
เออพระหันที่ก็หัดเสื้อเอาเราเสื้อบัตร
แม่น่ะที่เขา
เตาะปฏินะมันดีป่ะฮะ
เล่นมิวเป็นเล่นยาง
อ่า
เจ้า
จัดการจัดการ
มา
ตัวตัว
รวม
เขาเย็นเอ็นแข็ง
ตัวเดือดร้อน
ยังอยู่รวม
มันนอนมันมี
ตอนเริ่มร่วมไปด้วยก่อน
มาพี่น้อง
นั่นแหละเอาลืม
อันนี้มันได้รอบรู้ ได้แล้วมุด
เออ
มุละ
มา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 
มาพี่น้อง
มามามา
มาทุกคนมาพี่น้องเลย
ได้ที่
เอาพี่น้องไทยส้มกันมาแล้วพี่น้องไทยส้มเลยก็ได้
ได้ที่ นะ
เสือบูดก็บ่ทอได้มันเหม็น
หาโซ่แล้วพี่ยังหาสิ่ง
เนาะ
โอ้แม่นั่นเถอะจะเป็น บักอยากได้อยาก
โอ้ยให้มันคันเรา
หัวจะครับหัว
อืม
โอ้ลาบเหนียว
โซ่จะติด
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
กันโทรบ่ติดบ่ต้องให้เขากิน
กินยัง
อืมสุกมาแล้ว
หายเทียน มันกี่ตั้งอ่ะ มันจะบุรีอยู่นะบ่
เออมาแม่
เอาเอาอีกบ่
ค่อย
เอาเครื่องนึง
ก็มาบ่ได้ละบ่
โอ้ เครื่องครัวนี่
เอาเครื่องจอกเครื่องจอก เครื่องแก้ว นี่
มาเป็นกวดด้วย
ว่ามันจะตกใจเหรอวะ
มีพอกินนะเอาคือตัวแก้วเรามีเผ็ดตัว
โอ้ย
โอ้คือนี่มัน
มึงกินมันอ่ะ
แก้วนี่
อืม
อิ่มหรือเปล่าภูมิใจหรือเปล่า
อ่ามานี่
นี่แหละเจียมเนี่ย
โอ้สุดยอดเลยว่ะ
ภูมิใจอิ่มแล้ว
เออเจ้าแม่
เจียที่ไหนเนี่ยเจียสิ
ต้องต้องแรง
อาจารย์หาผมผีไปนะออก
บูจะเกี่ยวไม่ปั้นลื่น
แนวนั้น
เป็นวิอันผมปี
ก็น่ะ
อืมก็ชาจีนไปเล่นไปไอ้
อันนี้แกล้งกับ
จ้าได้หนูอันช่วยจะขวน
รู้อยู่เนาะ อ๋ออะไรแม่
มั่วที่จะจุบนะ เมื่อหาจา
อืม
เห็นไหมอยู่เหือน ยังมาหาอันเด็กเมาอะไร
ปัด ปัดปั้นก็ได้เกี่ยวหาหื้อ
ไป หลายๆคือเนาะบ่เห็นแล้ว จะจะได้โดยแอมเนี่ยหม้อ จะนั่นแหละก็ จะอะไร โคโดนเลยจะเกิด
น่าเรื่อย
น้ำปลาเนี่ยเออ ไปแก้โดนกัด
น่าเรื่อย
โฮเบล
เออดูเจ้า
เจ้าหยุดเจ้าเยอะดักบุ
กินแซ่บเลยรสภาษาเจ้าภาษาอย่างกับมามั้ย
เอ็นไง
อืม
ลำเก่าจะเช่าจะ
ดักโบ
น้อยเจ้ากินก็เย็นเอ็นไง
น่าไปเริ่มเลยเด้อ
โอ้
ไปเลย
เพื่อก็ไปไปเพื่อนพวกเนาะ
เริ่มเลยเด้อ
ก่อนเนี่ยเราเพื่ออะไรเป็น
เออเนี่ยแล้วแหละหมู
มามา
ตัวที่เป็นเจ้ายังเกลียด
เลย เอาไว้
เรื่องโบเลย
เป็นแซ่บใช่ป่ะ
ต้องแรง เฮ้ยเอาสักที่แบบให้เงินไปหาได้หรอก ไปมันไหนก็เท่าไหร่
สบายดูหลวงนู่น
นะยังก็เละนะอันก็กันเละกันไหนเปิ้ลตัวนี้
จ้างก็เรียกให้กินมันก็ที่ก็ให้หรอก
นี่ก็คือกับเรา
โน่อะ
โน่โน่ตะปากดูหลวง
ครับ
มีกินบ่กูมีกินบ่ กูมีกินบ่ นี่น่ะโคน่ะกินโคน่ะ
เรียกแบบ
เพื่อจะสู้จะสู้จะบืนนะฮะเรื่องนั้นก็ดอก
เยอะสุดนี่ก็กักเจอกินเนี่ย
ได้ครับเบื่อกินไป
โอ้ย
กับปืนนี่เงียบเลย
เกลียด
ตัวนึงชีได้ออกละกับ
เรื่องผมมา
มาเนี่ย
ไปแล้วเป้าก็ไปอย่าง
ผมไปสมัครแปลง่ายผมไปบึ้นแปลนั่นหรอก มาเยอะอย่างอะไรเลย แต่ หายอย่างเลยหรอก
มองกี้กี้ฮะ
รถนั่งเองหรือไง
โจ้ โจ้ผมยังปลอ ติดต่อ
กินไหมกินไหมกินไหม
งมหอยแล้วคือไปทางคุณหรอก ไป
หาไปนี่อ่ะ
ตั้งหน้าพอแค่มีไปเนี่ย
เออได้จอดเนื้อกับอาจารย์สิ
เออ
งมหอยอย่าง
หอยปัง
โอ้ชวนเอา
งมลงมันงมลง
โอ้บ่คัน
ก็คืออันนี้มันก็ตัวเราก็จะเป็นยัง
ขั้นแล้ว
มันหัว
เห็นเดี๋ยวลงเอา
ดูครับปิงจับมาคลำเนี่ย
อืม
มันดูแหละนะข้าวเดียวนะ
โจ้ใช่เน่าผมบ่
โอ้ปลาหมึก
โจ้ปลาหมึก
ไม่จับพูดอะไรนี่มาพูดนี่จับ บีบีบีปุ่น
โอ้คุณดูดิ ดี กด ฮันได้ให้ปันจานก็ดีฮะทุก
โดนน่ะโดนโดนกระดาษมันจะ
โดเนาะ
เชี่ย
จังอยู่ แล้วปัดสิ ก็น่าจะ
ครับครับ
เส้นที่
ยันติตี้ทานติตี้ โลใส่เลือดยังแดงเห็น
อืม
กลองจ้อยจากใจ
เหนียวมันเลย
อืม
ใช้เลือดแล้วนี่
อันนี้กลองจ้อยจากใจ
เลือดแดงมาสวยมันแดงสวยก็ว่ามันมี
เบะเบะเอ็มกว่าเบะเอ็มกว่าลิฮึกเลย
แดงเลือดเลย
เอ็มกว่าลิบึกลอยเหรอ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มาลิเข้าเด้อ
นั่นมีเกี่ยวอยู่นะกินมันจังมันหยักเนาะ
แอมจะมาคือดอดีบ่ดีบ่
บ่ เนาะใหญ่ไปไปใหญ่
คิ้วเนาะ
เอานั้นใหญ่มันหนัก
คิวเลยเจ้าของ
มาบ่ฮอด
คิ้วกะอันนี้นะคิ้วอันนี้แหม
ใช่มักกะลำมันหั่น
กะลำมันเอออยู่เลย
มันเป็นนักคิวๆเลย
แม่โลมันก็ให้หาอัง
นั่งโหด
โลก็หาอังกะ
อะไรให้จ้า
โอ้มันก็หาอัง
พี่จ้าเออนักไอ้
ทำหาเก้าจีย่างกูเฮาเพื่อจูด
เงิน
เมื่อเจ้านี่บากวด
บากบัว
เว้าหยังถึงเว้าขี้รักในเจ้าของบ้านนี่ บ่คาคิดยางบ่ชวนเมืองว่ะ โอ้ย